ติวิทยาศาสตร์เขาไม่แตก ฟังให้ดีอาแปะ เนาะอาแปะฟังเนอะแปะไหนไม่รู้นะแปะดาวพลูโตนะแปะไหนไม่รู้นะแปะดาวพลูโตนะ นะครับอย่าเลยครับเอาเวลาไปอยู่กับลูกกับหลานเถอะครับ นะครับอย่ามาให้ความคิดเห็นแบบนี้ทั้งๆที่เราเองเนี่ย นะครับเราเองเนี่ย คำนวณมาผิดกี่กี่กี่ครั้งแล้ว คำนวณผิดกี่ครั้งแล้วครับ อ๋อมีข่าววงในว่าคดีนี้ยกฟ้องแน่นอนครับอ๋อคดีนี้นะครับ เอฟ ซี ครับยกฟ้องแน่นอนครับพี่น้องครับ ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบเลย ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองไม่ว่าจะเป็นข่าววงนอกวงในดาวเสาร์ดาวพลูโต พอศาลตัดสินออกมาเปี้ยงกูมุดรูก่อน กูวินิจฉัยผิดอ้าวมาศาลอุทธรณ์ยกฟ้องแน่นอน ยกฟ้องแน่นอนไม่มีประจักษ์พยานไม่มีทุกอย่างอะไรเลย แล้วนี่ฎีกามึงก็มาอีกแล้ว ฎีกามึงมาอีกแล้วครับมึงหลักการเดิมเลยครับมึงเสริมเติมแต่งเข้ามาอีกนิดนึงก็คือ นะครับการเปลี่ยนทนายในชั้นฎีกาตรงนี้เนี่ยต้องหาทนายผู้เชี่ยวชาญ ถูกต้องครับ อันนี้ผมเห็นด้วยแต่ผมกำลังบอกว่าคุณกำลังดูถูกทีมงานทนายชุดเก่าใช่ไหม คุณกำลังบอกทนายชุดเก่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม นะฮะ ฟังให้ดีนะครับ อาแปะ ไปอยู่บ้านซื่อๆอยู่กับหลานเถอะครับอย่าหาแสงเลยครับ อย่าหาว่าผมพูดจาอะไรนั่นนะอุ้ยมึงกวนตีนไหวหัวโล้น ไอ้หัวโล้นมึงพูดจากวนตีนว่ามึงกันแน่กันแหน่ไม่ได้กันแน่กันแหน่ครับผมถามหาความรับผิดชอบ สมัยก่อนเนี่ยลูกพี่ลูกพี่บอกว่ายกตั้งแต่ชั้นต้น นะลูกพี่ชั้นอุทธรณ์ลูกพี่ก็บอกว่ายกฟ้อง นี่มึงเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับมึงเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ นะฮะโอ้โหมาถูกจังหวะถูกเวลาเลยนะ เงียบเถอะครับ เงียบเถอะครับเชื่อผม นะเดาผิดครั้งที่หนึ่งไม่มีใครเขาว่าเดาผิดครั้งที่สองนี่ยังมีหน้าจะมาเดาครั้งที่สามอีกเหรอ คุณฟังให้ดีนะครับเอาโคตรพ่อโคตรแม่ผู้เชี่ยวชาญมาเขียนนะครับเอาผมท้าตรงนี้เลยนะครับ นะ คุณไปพูดอย่างนี้หมายว่าไอ้ทนายชุดเก่าแม่งไม่ใช่ผู้ชำนาญหรือไงวะเฮ้ย คุณเก่งทำไมคุณไม่ไปทำเองอะ คุณกำลังบอกว่าเออเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญด้านคดีอาญาหรือเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญบางอย่างมาช่วยเอ้าเขาก็ทำคดีมาเป็นสิบสิบปีเหมือนกัน นะครับเขาก็ทำคดีอาญามาเป็นสิบสิบปีเหมือนกัน ไอ้ที่มันแพ้เนี่ยเพราะหลักฐานมันสู้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับทนาย ฟังผมให้ดีนะพี่ ข้อเท็จจริงมันถูกผูกตั้งแต่ศาลชั้นต้น เราเปรียบคดีพรากเด็กไปตายเนี่ยไปตุยเนี่ยเหมือนกับอาหารชนิดหนึ่ง อ่ะต้มยำ นะเหมือนต้มยำครับ แล้วปรากฏว่าปรากฏว่าศาลชั้นต้นพ่อครัวเขาปรุงไปปรากฏว่ามันไม่เปรี้ยวมันไม่เปรี้ยว นะครับมันไม่เปรี้ยวเหมือนกับรสชาติต้มยำมันกลายเป็นเค็ม อ่ะชั้นอุทธรณ์แก้ไขใหม่ครับแก้ไขรสชาติครับบีบมะนาวแม่งเข้าไปบีบมะนาวแม่งเข้าไป ปรากฏว่าแม่งต้มยำขมครับ ทีนี้จะมาชั้นฎีกาจะมาเปลี่ยนแปลงรสชาติต้มยำตัวนี้ให้มันเปรี้ยวเหมือนกับต้มยำปกติคงทำไม่ได้ครับ เนื่องจากข้อเท็จจริงมันถูกผูกไปแล้วตั้งแต่ศาลชั้นต้น เอาโคตรพ่อโคตรแม่ผู้เชี่ยวชาญทนายที่ไหนมาเขียนมันก็หนีข้อเท็จจริงในศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์บ่ได้ อย่าสร้างความหวังลมๆแล้งๆครับ นะ นะอย่าสร้างความหวังลมแล้งให้กับพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ของจำเลย อย่าพยายามพูดอ้อมๆแบบเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญคุณเก่งเหลือเกินน่ะแต่ทำไมเดาผิดมาสองครั้งอ่ะ คุณเก่งมากเลยอ่ะแต่ทำไมคุณเดาผิดไปถึงสองครั้ง แล้วเดาผิดปุ๊บไม่ได้มีการออกมาขอโทษอะไรเงียบกริบ เงียบกริบ ไม่เอาครับ ลุงลุงกลับมาอยู่ที่บ้านกับลูกกับหลานนะลุงนะอย่ายุเขาเลยครับนี่เมื่อกี้นี้นะครับมีน้องคนหนึ่งนะฮะอยู่จังหวัดเกินร้อยนี่นะครับ เขาแนะนำนะครับมีความเห็นส่วนตัวนะครับว่าเอ้ยอย่าไปฎีกาเลย อย่าไปฎีกาเลย อยู่นิ่งๆซื่อๆ อยู่เป็นสมเด็จอยู่ในนั้นน่ะมีเด็กรับใช้ใช้เงินเป็นประโยชน์ส่งเงินเข้าไป นะ เออ เขาบอกว่าอยู่จริงๆไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ออกอยู่ข้างในเดี๋ยวก็มีคนดูแลเอออย่างนั้นผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ จริงๆแต่วันนี้ไปฟังอาแปะท่านหนึ่งหรือลุงคนหนึ่งก็พูดว่าอ๋อคดีนี้นะครับผมจะต้องคิดว่าอาจจะต้องเหมือนว่าเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะครับ อ้าวพูดอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไรการเขียนฎีกาต้องหาผู้เชี่ยวชาญถูกต้องครับเห็นด้วยครับ แต่การที่จะไปพูดอย่างนั้นในการในขณะที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ผมไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยครับลุง ลุงอยู่ซื่อๆเอาละลุงอาจจะแสดงความคิดเห็นก็ได้ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของกูอ่ะลุงอาจจะบอกไอ้โล้นอย่าเสือก ถูกไหมครับแต่วันนี้เมื่อลุงแสดงความคิดเห็นได้ไอ้โล้นก็แสดงความคิดเห็นได้ครับ อย่าไปสร้างมิติให้ความหวัง มันแพ้อยู่แล้วครับฎีกาเผลอๆจะเลวร้ายกว่าเก่าสองแปดเก้าอนุห้า สองแปดเก้าอนุห้า อย่ามัวแต่พูดเข้าข้างจำเลยจนกระทั่งลืมข้อเท็จจริง อย่าลืมข้อเท็จจริงว่ามันมีการผูกข้อเท็จจริงมาตั้งแต่ชั้นต้นอุทธรณ์เวลาจะเขียนฎีกามันจะไปบิดเบือนข้อเท็จจริงไม่ได้สวัสดีคุณตีครับ